สวัสดีครับ
ผมนายชภกินดาวรครับ รหัสนักศึกษา 590612005 ครับ
ผมนายณัฐกรเกตเรือน รหัสนักศึกษา 590612007 ครับ
ผมนายณชนนท์อาดี รหัสนักศึกษา 590612008 ครับ
ชื่อโครงการ การออกแบบระบบเบรก และติดตั้งระบบ ABS จักรยานสี่ล้อ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อหาแรงเหยียบเบรกที่น้อยที่สุด 2. เพื่อหาสัดส่วนแรงเบรกที่ทำให้รถเกิดความหน่วงสูงสุด 3. ติดตั้งระบบ ABS
ในส่วนของระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกเราก็จะมีการคำนวณหาแรงเสียดทานแบ่งเป็น 2 ส่วนคือโหลดเพลาแบบคงที่และโหลดเพลาแบบเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งในส่วนของโหลดเพลาแบบคงที่ จะคำนวณหาแรงภายนอกที่พื้นกระทำต่อล้อหน้าได้ NF เท่ากับ 1,180.51 นิวตัน และล้อหลัง NR เท่ากับ 1,057.84 นิวตันนะครับ ซึ่งสองค่านี้จะนำไปคำนวณหาในส่วนของโหลดเพลาแบบเคลื่อนที่ เพื่อหาแรงเสียดทานในสภาวะที่เกิดการหน่วงต่อล้อหน้าได้ Fxf เท่ากับ 1,305 นิวตัน แบ่งเป็นด้านซ้าย 652 นิวตัน และด้านขวาได้ 652 นิวตันเหมือนกันนะครับ และล้อหลัง FXR เท่ากับ 933 นิวตันนะครับ ซึ่งเราจะมาดูกันว่า แรงที่เราคำนวณได้นั้น หามาได้อย่างไรนะครับ ในส่วนแรกนะครับคือโหลดเพลาแบบคงที่นะครับ ซึ่งจะมีตัวแปรดังรูปนะครับ มาดูกันครับว่า แต่ละตัวแปรหามาได้อย่างไรนะครับ ครับผมในสไลด์นี้เราจะหาแรงที่กระทำต่อล้อหน้าคือตัว NF นะครับ และแรงที่กระทำต่อล้อหลังคือตัว NR นะครับ ซึ่งเราจะคำนวณก่อนว่าน้ำหนักรวมล้อหน้าและน้ำหนักรวมล้อหลังมีค่าเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคิดออกมาได้น้ำหนักรวมล้อหน้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วได้ 52.74% และน้ำหนักรวมล้อหลังคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ 47.26% เพราะฉะนั้นคำนวณแรงที่กระทำต่อล้อหน้า NF ได้ 1,180.51 นิวตัน และแรงที่กระทำต่อล้อหลัง NR เท่ากับ 1,057.84 นิวตัน ในส่วนของสไลด์นี้นะครับ เราจะหาระยะจากจุดศูนย์กลางล้อหน้าถึงจุดศูนย์กลางมวลของรถนะครับ ก็คือตัว LF นะครับ ดูจากภาพด้านล่างขวาได้เลยนะครับ จากสมการจะคำนวณ LF ออกมาได้เท่ากับ 73.83 เซนติเมตร เพราะฉะนั้น LR เท่ากับ 66.17 เซนติเมตรนั่นเองครับ ในส่วนของสไลด์นี้นะครับ เราจะหาระยะศูนย์ถ่วงวัดจากพื้นนะครับ ซึ่งภาพด้านล่างขวาเราจะทำการทดลองยกรถด้านข้างขึ้นมานะครับ เพื่อให้ได้มุมสูงสุดที่รถสามารถทรงตัวได้นะครับ จากนั้นแทนในสมการจะได้ค่า h ออกมา 37.5 เซนติเมตรนั่นเองครับ ในส่วนที่2นะครับคือโหลดเพลาแบบเคลื่อนที่นะครับ จะมีตัวแปรที่เราทราบค่าแล้วคือตัว W H HF แล้วก็ L นะครับ มาดูส่วนของตัวแปรที่เรายังไม่ทราบค่านะครับว่าหามาได้อย่างไรครับ การหาความหน่วงนะครับ AB ดูจากสมการแล้วนะครับ เราจะกำหนดให้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างยางกับพื้นถนนนะครับ เป็น 0.5 โดยที่ W L LF H แทนตัวเลขที่เราทราบค่าแล้วนะครับ จากการคำนวณจากสมการข้างต้นนะครับ และเซตาคือมุมที่รถทรงตัวเท่ากับ 0 องศานะครับ เนื่องจากทำการทดสอบที่พื้นราบนะครับ จะได้ค่า AB ออกมาคือ 2.04 เมตรเปอร์เซกกำลังสองนะครับ หาแรงเสียดทานล้อหน้าในสภาวะที่เกิดการหน่วงนะครับ ก็คือตัว FXF นะครับ ดูจากรูปด้านขวานะครับ ก็แทนค่าในสมการก็จะได้ FXF เท่ากับ 1,305 นิวตันนะครับ ซึ่งแบ่งเป็นล้อด้านซ้าย 652 นิวตันนะครับ และล้อด้านขวาได้ 652 นิวตันเช่นกันนะครับ และหาแรงเสียดทานล้อหลังในสภาวะที่เกิดการหน่วงนะครับ ก็คือ FXR นะครับ แทนค่าในสมการแล้วจะได้ FXR เท่ากับ 933 นิวตันครับ
การออกแบบระบบเบรก วัตถุประสงค์ 1. เพื่อหาแรงเหยียบเบรกที่น้อยที่สุด 2. เพื่อหาสัดส่วนแรงเบรกล้อหน้าและล้อหลัง ที่ทำให้รถมีความหน่วงสูงสุด จากการหาแรงเสียดทานในสภาวะที่รถเกิดการหน่วง พบว่า แรงเสียดทานที่ล้อหน้าซ้ายเท่ากับ 652.5 นิวตัน แรงเสียดทานที่ล้อหน้าขวาเท่ากับ 652.5 นิวตัน และแรงเสียดทานล้อหลังเท่ากับ 933 นิวตัน แรงเสียดทานรวมเท่ากับ 2,238 นิวตัน การทำงานของระบบเบรก เมื่อเราออกแรงเหยียบคันเบรก แรงเบรกจะถูกส่งไปที่ลูกสูบแม่ปั๊ม อัดแรงดันน้ำมันเบรกส่งไปตามท่อเบรก ไปจนถึงคาลิเปอร์ เมื่อลูกสูบคาลิเปอร์ รับแรงดันมาลูกสูบจะดันผ้าเบรกให้ไปเสียดทานกับจานเบรก ทำให้เกิดแรงบิดต้านการหมุนของล้อ ล้อหน้า หาแรงลูกสูบคาลิเปอร์กดจานเบรก จะทำให้รถหยุดนิ่งได้ แรงบิดในการเบรก ต้องเท่ากับแรงบิดที่ทำให้ล้อหมุน แรงบิดในการเบรกเกิดจากลูกสูบคาลิเปอร์ดันผ้าเบรก ให้กดจานเบรก จะเกิดแรงเสียดทานขึ้นที่จานเบรก เมื่อรู้แรงเสียดทานที่กระทำกับล้อ หาแรงกดจานเบรกได้เท่ากับ 2,237.14 นิวตัน เมื่อรู้แรงที่คาลิเปอร์กดจานเบรก เนื่องจากการส่งแรงเบรกเป็นระบบไฮดรอลิก ถ้าต้องการแรงเบรกที่น้อยที่สุด แรงที่ดันลูกสูบแม่ปั๊มต้องมีค่าน้อย ต้องเลือกขนาดลูกสูบคาลิเปอร์ที่มีขนาดใหญ่ และลูกสูบแม่ปั๊มที่มีขนาดเล็ก จะทำให้ออกแรงเหยียบเบรกน้อย และได้แรงบิดที่สามารถหยุดรถได้ จากการคำนวณได้แรงดันลูกสูบแม่ปั๊มเท่ากับ 600.32 นิวตัน ออกแบบคันเบรก จะใช้โมเมนต์ช่วยผ่อนแรง x คือระยะจากแรงเหยียบเบรกถึงจุดหมุน y คือระยะจากก้านดันลูกสูบถึงจุดหมุน ได้แรงเบรกที่น้อยที่สุดเท่ากับ 120.06 นิวตัน ต้องการแรงเหยียบเบรกที่น้อยที่สุด เพราะว่าการเพิ่มสัดส่วนแรงเบรกทำให้ความดันในระบบไฮดรอลิกเพิ่มขึ้น ต้องออกแรงมากขึ้น จึงต้องออกแบบให้ใช้แรงเหยียบน้อยไว้ก่อน ล้อหลัง หาแรงที่ลูกสูบกดจานเบรกเหมือนกับล้อหน้า ได้เท่ากับ 3,198.86 นิวตัน เนื่องจากเราได้เลือกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของแม่ปั๊มไว้แล้ว คือ 13.971 มิลลิเมตร คำนวณหาเส้นผ่าศูนย์กลางของคาลิเปอร์ล้อหลังได้เท่ากับ 32.25 มิลลิเมตร จากสูตรการหาแรงเสียดทานในสภาวะที่เกิดการหน่วง พบว่าถ้าเพิ่มแรงเบรกที่ล้อหน้า และลดแรงเบรกที่ล้อหลัง ทำให้ความหน่วงเพิ่มขึ้น จากนั้นแบ่งสัดส่วนแรงเบรกที่กระทำกับล้อหน้าและล้อหลัง การเปลี่ยนแปลงของแรงเบรกขึ้นอยู่กับความดันในระบบไฮดรอลิก ติดตั้งวาล์วปรับแรงดันและเกจวัดแรงดันที่ท่อน้ำมันเบรกล้อหน้าและล้อหลัง จากนั้นปรับสัดส่วนแรงดันที่ 50:50 60:40 70:30 80:20 และ 90:10 จากการคำนวณ ความดันในระบบก่อนปรับสัดส่วนแรงเบรก เท่ากับ 3.92 เมกะปาสคาล ต้องออกแรงเหยียบเบรกเท่ากับ 120.06 นิวตัน และความดันสูงสุดเมื่อปรับสัดส่วนแรงเบรกที่ 90:10 แรงดันล้อหน้าเท่ากับ 6.05 เมกะปาสคาล ต้องออกแรงเหยียบเบรก 185.49 นิวตัน ความหน่วงสูงสุดเกิดที่สัดส่วนแรงเบรก 90:10 เกิดความหน่วงสูงสุดเท่ากับ 13.64 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง
ระบบ ABS หรือ Anti-Lock Braking System ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ล้อรถยนต์หรือจักรยานยนต์ล็อกตายขณะเหยียบเบรกรถ เมื่อต้องขับขี่ในสภาพการขับขี่ ซึ่งถือว่าเป็นวิกฤตหรือฉุกเฉิน เช่น ขับรถบนถนนเปียกลื่น หรือในเหตุการณ์ที่คับขัน โดยคนขับจะทำการเหยียบเบรกด้วยแรงที่มากไป ด้วยความตกใจทำให้ล้อล็อกตายและไถลไปกับพื้น ทำให้สูญเสียการควบคุมและเกิดอุบัติเหตุในที่สุด จุดประสงค์หลักในการติดตั้งระบบ ABS นะครับ คือเพื่อป้องกันไม่ให้รถล็อกตายเมื่อเหยียบเบรกในสภาวะฉุกเฉินและไม่ให้รถเสียการควบคุมนะครับ โดยระบบ ABS ที่จะติดตั้งจะเป็นแบบ 3 ช่องทาง 3 เซ็นเซอร์นะครับ ซึ่ง 3 ช่องทาง 3 เซ็นเซอร์นั้นคำว่าช่องทางหมายถึงช่องทางในการส่งน้ำมันเบรก 3 ช่องทางนะครับ ซึ่ง 2 ช่องทางคือเส้นนี้นะครับ จะส่งไปที่ล้อหน้า และอีก 1 ช่องทางนะครับ จะส่งไปที่ล้อหลังทั้งสองข้าง ซึ่งแบ่งกันเป็น 2 ช่องอีกทีนะครับ แล้วก็ 3 เซ็นเซอร์หมายถึง 3 เซ็นเซอร์จับความเร็วนะครับ คือตัวนี้นะครับ ซึ่ง 2 ตัวแรกจะไว้ติดไว้ที่ล้อหน้านะครับ ทั้งสองข้างและส่วนเซ็นเซอร์อีก 1 ตัวจะติดไว้ที่เฟืองท้ายของด้านหลังนี้นะครับ หลักการทำงานของระบบ ABS นะครับ โดยระบบ ABS มีจุดมุ่งหมายเพื่อทำให้การเบรกมีค่า การคำนวณในระบบ ABS นะครับ ค่าการเลื่อนไถลของ ต่อมาเป็นค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานนะครับ จาก ต่อมาความเร่งเชิงมุมของล้อนะครับ ซึ่งใน การควบคุมการทำงานในระบบ ABS นะครับ โดยเริ่มแรกตัวเซ็นเซอร์จะวัดความเร็วเชิงมุมของรถกับล้อมาเพื่อไปคำนวณหาค่า S หรือค่าการไถล จากนั้นจะใช้ค่า S ไปคำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานหรือมิวนะครับ ซึ่งค่า S กับค่ามิวจะนำไปใช้ในการคำนวณหาแรงบิดที่ใช้ในการเบรก เพื่อทำให้ล้อไม่ล็อกตายผ่านระบบ ABS คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเรารู้ว่าระบบ ABS นั้น ค่าการไถลที่ดีที่สุดควรอยู่ในช่วง 10-30% ฉะนั้นระบบ ABS คอมพิวเตอร์จะสามารถตั้งค่าการไถลที่ปลอดภัยได้ เช่น ถ้าเราตั้งไว้ที่ 0.2 หรือ 20% นะครับ ระบบจะนำค่าการเลื่อนไถลของล้อที่วัดได้จริง มาเปรียบเทียบกับค่าที่ตั้งไว้ และนำค่าที่ได้ไปประมวลผลเพื่อให้ได้แรงบิดที่เหมาะสมครับผม การคำนวณในระบบ ABS นะครับ เรากำหนดให้มีตัวแปรดังตามตารางด้านล่างนี้นะครับ ซึ่งจะมีความเร็วรถอยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วล้ออยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และใช้พื้นแห้งจะมีสัมประสิทธิ์ ABCD ดังตารางนี้นะครับ แล้วก็มีแรงบิดที่ใช้ในการเบรกอยู่ที่ 70.47 นิวตัน ให้แรงตั้งฉากมีค่าเท่ากับ 2,238 นิวตัน กำหนดให้ความเฉยล้อ อยู่ที่ 1.36 กิโลกรัมเมตรกำลังสองและ รัศมีล้ออยู่ที่ 0.28 เมตรครับ นะครับส่วนในการคำนวณนะครับเนาะ เราจะหา ค่าการไหลของล้อนะครับ ก็จากสูตรนี้นะครับเนาะเรากำหนดตัวแปรให้ความเร็วรถอยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความเร็วล้ออยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เมื่อเราแทน สูตรตามตัวแปรแล้วก็ได้ค่าการเลื่อนไถลของล้ออยู่ที่ 0.4 หรือว่า 40% นะครับ ดังนั้นคำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานนะครับ จากสูตรข้างต้นนี้เรากำหนดให้ใช้บนพื้นแห้งนะครับ ก็ได้สัมประสิทธิ์ ABCD ตามนี้นะครับ แล้วก็ได้ค่า การเลื่อนไถลของล้อจากข้างบนเท่ากับ 0.4 เมื่อนำตัวแปรทั้งหมดมาแทนก็จะได้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานอยู่ที่ 0.1 ครับ การคำนวณหาความเร่งเชิงมุมของล้อนะครับ จากตัวแปรที่เรากำหนดให้ความเฉื่อยของล้ออยู่ที่ 1.36 กิโลกรัมเมตรกำลังสอง ให้แรงตั้งฉากอยู่ที่ 2,238 นิวตัน รัศมีล้ออยู่ที่ 0.28 เมตร และแรงบิดใช้อยู่ที่ 70.47 นิวตันเมตร และ สัมประสิทธิ์ความเสียดทานที่คิดได้อยู่ที่ 0.1 นะครับ ซึ่งเรา หาแรงเสียดทานจาก F เท่ากับ mu n นะครับ เราก็ได้ แรงเสียดทานเท่ากับ 223.8 นิวตัน ซึ่งนำตัวแปรทั้งหมดมาแทนในสูตรหาความเร่งเชิงมุม เราก็ได้ค่าอยู่ที่ 5.73 แรดเซกกำลังสองครับ ราคาที่ใช้ในการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ จากที่ระบบของเรานั้นจะติดตั้งเป็นระบบ 3 ช่องทาง 3 เซ็นเซอร์นะครับ ก็จะมีใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับความเร็วอยู่ 3 ชิ้นนะครับ คือตรงนี้นะครับเนาะ3 ชิ้น ชิ้นละ 1,200 บาท ก็ 3 ชิ้นก็ 3,600 บาทนะครับ แล้วก็กล่อง ABS ECU 1 กล่อง 3,000 บาท แล้วก็โรเตอร์กำหนดสัญญาณ 3 ชิ้นนะครับ ตรงเซ็นเซอร์ทั้ง 3 ตัว อยู่ที่ตัว 190 บาท 3 ตัวก็ 570 นะครับเนาะ และวาล์วปรับความดัน ABS Actuator ตัวละ 1,250 บาทครับ รวมราคาทั้งหมดอยู่ที่ 8,420 บาทครับ